บรรยากาศสวยงามพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายลินเด้อค่ะเด้อขออนุญาตบาดคำที่ไหว้มือข้างเดียวอีกแล้วพี่น้องจ้าเมื่อหนึ่งยายลินก็ใส่ถือกล่อง เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาย่างท่อมๆอยู่ชายหาดเอ่อเมืองเวมัสค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ไปทางใด <laughs> เบิ่งทางนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสิได้เห็นเอ่อ บรรยากาศด้านหลังยายลินไปนำด้านข้างไปนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องเอ่อ เมียฝรั่งท่านหนึ่งเพิ่น สอบถามมาเนาะค่ะเนาะยายลินก็เลยสิมาเว้ามุมมองให้รับฟังอ่าอีกด้านหนึ่งแล้วก็ ขอเชิญเพื่อนๆลงความคิดเห็นต่างๆในคอมเมนต์ในอั่นคลิปนี้ให้ยายลินแหน่เด้อค่ะเด้อว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นแนวใดสำหรับผู้ที่มีแฟนต่างชาติแล้วเนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า อั่นพี่บ่กล้าพาแฟนกลับเมืองไทยดอกยายลินอ่าผู้หญิงไทยอยู่บ้านผู้สาวไทยอยู่บ้านเราเป็นตาย้านโพดเอ่ออั่นยายลินย้านแฟนนอกใจ เอ่อประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ค่ะ มื้อนี้ยายลินก็สิมาเว้าแบ่งปันคลิปนี้สู่กันฟังเนาะค่ะเนาะถึง ถึงแง่คิดมุมมองในตรงนี้ซึ่งพี่ผู้หญิงท่านนี้เลาคิดจั่งซี้ก็บ่แปลกดอกค่ะผัวไผไผก็รักเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ผัวไผไผก็รัก <laughs> เอ่อผัวไผไผก็บ่อยากเสียไปเนาะค่ะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการ ที่เราสิมีแฟนต่างชาติแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะสูงอายุหรือบ่ได้สูงอายุ เอ่อ สิเขาสินอกใจเราหรือบ่นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเอ่อผู้นี้นำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตบมือข้างเดียวก็คงสิบ่ดังแม่นบ่พี่น้องว่าแต่ว่าถ้ากรณีผู้ใดรู้ว่าผัวเจ้าของเป็นคนมักมากเป็นคนเอ่อ ขี้ดื้อขี้เล่นก็ระวังไว้ก็ดีเนาะค่ะเนาะฝรั่งก็อาจสิบ่ได้ เป็น เบิดซุคน ถึงแม้นว่าฝรั่งสิดื้อก็บ่ได้หมายความว่าเขาสิ เจ้าชู้ประตูดิน เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้บ่ค่อยปากค่อยเว้า ก็เจ้าชู้ถมถืด ลักเล็กลักอยู่ลักกินถมถืดไปเนาะค่ะเนาะ เราก็ไปตัดสินฝรั่งในข้อนี้บ่ได้ค่ะ ดังนั้นแล้วการใช้ชีวิตกับฝรั่ง ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเราพาเขาไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ อ่า โดยความที่สัญชาตญาณของฝรั่งเขาตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ ตื่นเต้นเห็นความหลากหลายค่ะ อาจสิมีเผลอไผลไปบ้างนะคะ อาจสิมีเผลอไผลไปบ้าง ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยๆ ดังนั้นแล้วผู้พี่ผู้หญิงคนนี้ถ้าหากว่าเลาสิย้านว่า เอ่อ ย้านแฟนพ้อผู้สาวผู้ใหม่ หรือว่า Morning หรือว่าย้าน เอ่อ ผู้สาวไทยเรา เอ่อ ไป <laughs> วาดลวดลายลีลาพี่น้องขา วาดลวดลายลีลา อ่า ยั่วยวน <laughs> จนฝรั่งเกิดอาการเปลี่ยนแปลงนี่ อันนี้ก็บ่ผิดที่เลาสิคิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอ่อ ถึงสิใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนพี่น้องก็เป็นการปลอดภัยดีสำหรับ อ่า เมียฝรั่งหลายๆท่านที่มีอายุแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ยายรินเว้านี่หมายถึง อ่า ผู้หญิงเราเนี่ยที่สูงอายุ หา อายุห้าสิบหกสิบแล้วนะคะ ฝรั่งที่เว้าถึงนี่ก็อายุหกสิบอัปขึ้นไปแล้วนะคะ ซึ่ง การที่เขาสิมีโอกาสนอกใจเราบ่นั่น บ่ว่าสิอยู่เมืองไทยหรืออยู่ไสมันก็เป็นได้พี่น้องจ๋าเรื่องนอกใจน่ะ อ่า เป็นได้เบิดบ่หาตั้งแต่ว่าไปเมืองไทยดอกพี่น้อง บ่หาแต่ว่าไปเจอผู้สาวไทยนะคะ เจอผู้สาวฝรั่งนำกันผู้มันสิเป็นมันก็เป็นคือเก่าพี่น้องจ๋า บ่มีสิ่งใดแน่นอนดอกค่ะ แต่ที่แน่ๆเวลาเจ้าใช้ชีวิตอยู่นำกันอยู่นี่ก็ตักตวงความสุข อ่า ดูแลปรนนิบัติให้กัน เติมความสุขต่างๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวเด้อให้ยายรินนั่งก่อนพี่น้องจ๋า เพราะว่าความสุขหรือความทุกข์มันก็อยู่กับเราบ่โดนเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เรื่องหมู่นี้มันก็อยู่กับเราบ่โดนพี่น้องจ๋าค่ะ เอ่อ ถ้าหากว่าเขาเป็นคู่ผัวโตเมียเราจนฮอดมื้อตาย ก็จั่งค่อยว่าผัวเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งค่อยว่าเมีย เรื่องเหล่านี้ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งล้วนๆ สำหรับยายริน ยายรินมีความเชื่อแบบนี้นะคะ ถ้าบุคคลสองคนที่โคจรมาพ้อกันมาใช้ชีวิตนำกันนี่ จนว่าอยู่นำกันจนฮอดมื้อเฒ่ามื้อแก่ หนึ่งมาใช้กรรมดีที่ติดค้างต่อกันได้มาดูแลเป็นผัวเป็นเมียกันเป็น อ่า คู่ชีวิตกันเนาะค่ะเนาะ สอง อ่า หากว่าอยู่แล้วบ่มีความสุขแต่ก็ต้องอยู่นำกันจนฮอดมื้อตาย ก็มาซะมาชดใช้กรรมที่ติดค้างกันไว้ กรรมบ่ดีเนาะค่ะเนาะ ยายรินเชื่อแบบนี้ ดังนั้นแล้วทุกๆอย่างในชีวิตของเรามันก็บ่มีอิหยังแน่นอน ขึ้นชื่อว่าแต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วก็บ่ได้มีอิหยังการันตีชีวิตของเรานะคะ อันนี้คือมุมมองของยายรินเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอ่ายายรินเคยคิดว่าการแต่งงานอ่ากับชาวต่างชาติจดทะเบียนสมรสนี่ มันสิเป็นสิ่งการันตีชีวิตของเราได้ แต่ว่าบ่แม่นค่ะพี่น้อง สิ่งที่สิการันตีชีวิตของเราได้ก็คือความมั่นคงทางความซื่อสัตย์สุจริต เอ่อ เคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติทั้งสามีและภรรยา ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เคารพซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าขาดความซื่อสัตย์ความเอ่อมั่นคงทางศีลธรรมแล้วคู่ใดก็ไปบ่รอดดอกพี่น้อง ต่อให้เราสวยแค่ใด ดีแค่ใด หากผู้ชายมันสิเป็นมันก็เป็นคือเก่า บ่หาแต่ไปฮอดเมืองไทยพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็ถมถืดนะคะ อันนี้เราก็มาเว้ามุมมองนี้สู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายๆอ่าเฮ็ดให้มาดามหลายๆท่านเพิ่นได้กลัวเนาะค่ะเนาะว่าเวลาพาแฟนไปเมืองไทยนี่หลายๆคนก็เกิดความกังวล แต่ว่าถ้าไปนำกัน ถ้าไปนำกัน อยู่นำกันตลอดเวลานี่บ่ได้คลาดสายตาเจ้าก็สิรู้ดีเนาะค่ะเนาะว่าอ่าสามีของเจ้าเป็นคนแนวใด แต่ว่าถ้าปล่อยสามีกลับเมืองไทยเพียงลำพัง ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดเหตุผัวหายเนาะค่ะเนาะ ผัวหาย ผัวไปติดผู้หญิงผู้ใหม่อ่าถ้าถ้าเราสิเว้าในมุมมองของผู้หญิงไทยนำกัน ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงไทยส่วนหนึ่งที่เฮ็ดงานกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ปากกัดตีนถีบ เขาก็บ่มีทางเลือกในจุดนั้นนะคะ ทุกคนที่เดินเข้าไปคือลูกค้า คือความหวัง คือเงินแต่ละบาทแต่ละสลึงแต่ละร้อยที่จะไปต่อชีวิตของเขาเหล่านั้น ในหน้าที่การงานที่เขาเฮ็ดอยู่นะคะ หากฝรั่งต้องกลับไปเที่ยวเมืองไทยผู้เดียวเขาสิไปไสเขาก็ต้องไปแหล่งท่องเที่ยวที่มันมีทุกอย่างครบสีสันอยู่กับหั้น ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเปิดใจยอมรับนำพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้าหมู่เจ้าไปนำกัน นั่งผับใดนั่งบาร์ใดหมู่เจ้าก็ไปนำกันอยู่ตลอดเวลา คือสามีก็อยู่ในสายตาของเจ้าตลอดเวลาจั่งซี้ เออ ก็ก็ดีไปพี่น้องคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับหญิงไทยเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับฝรั่งเช่นกัน คนสองคนน่ะ ถ้าเพิ่นบ่อันนั้นกันมันก็มันก็มีจุดนี้ไปบ่ได้ก็คือตบมือข้างเดียวมันก็บ่ดังแม่นบ่ เราก็ต้องเบิ่งคนของเราด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วคุณพี่คนนี้ที่กังวลมาก็บ่ต้องอ่ากังวลนะคะ ไปไหนไปกัน อยู่ไหนอยู่กัน อันใดที่มันเป็นความสุขของเจ้าอ่าที่สิเติมเต็มให้กันและกันกับสามีเฮ็ดไปโลดค่ะ พี่น้องคะไปเที่ยวก็ไปนำกัน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าปล่อยให้สามีกลับเมืองไทยคนเดียวนะคะ เพราะว่าหลากหลายเรื่องราวหลากหลาย story หลากหลายคู่ที่อ่าต้องเลิกราหย่าร้างกันนี่ก็เพราะว่าสามีไปเมืองไทยคนเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะอ่าสามีภรรยาคู่ที่แต่งงานกับคนเอเชีย แม้แต่แต่งกับฝรั่งเอง เขาก็ยังสูญเสียสามีนะคะ ดังนั้นแล้วอ่า <laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานำเด้พี่น้องเรื่องหมู่นี้น่ะค่ะ ถ้าเราบุญหลายสายยาวถ้าผู้ชายคนนั้นมีความรักความมั่นคงต่ออ่าบุคคลที่เพิ่นใช้ชีวิตอยู่นำต่อให้เพิ่นไปผู้เดียว หรือว่า Good morning oh lovely <laughs> ค่ะ ต่อให้เพิ่นไปผู้เดียวถ้าเพิ่นมีความซื่อสัตย์มั่นคงต่อเมียอ่าที่เพิ่นใช้ชีวิตอยู่นำมันก็บ่มีอิหยังมาสั่นคลอนเพิ่นได้ดอกพี่น้องคะค่ะท้ายนี้ยายลินก็สิขอส่งกำลังใจให้คุณพี่ท่านนี้ที่ใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษเด้อค่ะเด้อก็ เอฟ ซี นี่ล่ะค่ะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ความสุขใดที่คุณพี่มีอยู่ก็ขอให้มียิ่งๆขึ้นไปเด้อค่ะเด้อค่ะอ่าพร้อมที่จะรักและก็พร้อมที่จะปล่อยวางหากสิ่งนั้นไม่ใช่ของของเราทำอย่างไรก็ไม่ใช่ของเรา แต่ถ้าสิ่งใดที่เป็นของของเราเฮ็ดจั่งใดก็บ่ไปพี่น้องคะเป็นของของเราคือเก่าท้ายนี้ขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะ ยังมีอิหยังดีๆหลายอย่างเว้าให้พี่ให้น้องฟังคือเก่า คลิปนี้จบไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย